กับข้าวเที่ยงของพนักงาน แม่บ้านบ้านสวน
เสร็จแล้ว
นี่คือแม่ครัว นี่
อาหารเหนือ
คือผู้ช่วยแม่ครัว คนที่ตากล้องนี่ก็คือ
คนหน้าที่กิน
พนักงานผู้ช่วย
หน้าที่กิน
หน้าที่กินด้วย
อ่ะหัวปลากินปลาซะมีหม้อข้าวน้อยๆจะได้มีสมอง
จะได้มีสมอง โอเค
โอเครู้เรื่องมา
ลงมือลุย
ทาน ลุย เดี๋ยวออกไปรดน้ำต่อนะฝนหยุดตกแล้ว
อาหาร
โอ้ยน้ำพริกปลาดุกฉันอร่อยนะ
มื้อเที่ยงของ พนักงานแม่บ้าน อย่างแซ่บเลิศเลอเลยค่ะ หน่อไม้ก็ปลูกเอง
แกงหน่อไม้ด้วย
โอ้ยพอแล้วค่ะ ไปวันนี้เราเดินออกจากบ้าน เพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนนอนเนี่ยเมื่อคืน เดี๋ยวจะพาเดิน เที่ยวเดินอ้อมดูบริเวณบ้านเขา ที่ ก็จะย้ายออกแล้ว นี่คือบ้านพัก ตากอากาศอีกหลังหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างล่าง ถนนลงไปนี่ เราจะพาเดินอ้อมบริเวณนี้ น่าตกปลามาก ทะเลนิ่ง บริเวณนี้เราเคย พากันมาเดินหาเก็บเห็ด อันนี้เขาดักปูดักไอ้นั้นด้วยโอ้ยทางโน้นมีบ้าน คนด้วย ตรงนี้ก็มีต้นกระเทียมนี่โอ้โหพาเราไป เดินเก็บสักไก่เลย กระเทียม เนี่ยต้นนี้ เป็นตำแย ฝรั่งลวก เวลาต้มน้ำเดือดๆแล้ว ทิ้งลงลวกเรามากินกับ น้ำพริกอร่อยมาก อ๋อเขาปลูกต้นไม้เพิ่ม เนี่ยค่ะ โอ้น่าตกปลามากเลย เช้าเช้าเจ้านายเขา ก็จะมาเดินเขาจะทำถนนอ้อมเกาะเนี่ย เดินออกกำลังกายกัน คนแก่เนาะ เขาจะเอาทำไว้เนี่ยดูสิเนี่ย สวย น้ำทะเลนิ่งด้วย เขาบอกว่ามี น้ำตกเล็กๆอยู่แถวนี้ ตรงไหน อ๋อได้ยินเสียงอ๋อใช่ ตรงหน้าบ้านเขา บ้านเจ้านายเขา อ๋อนี่ไง หน้าบ้านเขาอะ เฮ้ยตรงนี้ น้ำตกมัน ดู มันบอกน้ำตก บ้านเจ้านายเขา จะหลังใหญ่มากมันทำ ต่อออกไป เนี่ย โอ้ดีดีดี ที่นั่ง รับลม นี่มีที่นั่งของเขาด้วย อุ้ยถ้าไปตรงนั้นไกลมาก นั่งตรงนี้จะพอดีเลยนะนี่ เดี๋ยวเราจะลอง เดินลงไปดู เหมาะมากเลย จริงๆมันมีที่นั่งตรงโน้นอีก เราก็ไม่อยากเดินไกล มันเป็นสถานที่ส่วนตัวของเขา เขาก็ไม่ว่าหรอกเขาบอกให้เดิน แต่เราก็ไม่อยากจะเดินคนเดียวกับไกล ในที่ที่เราไม่รู้จักดี เนี่ยน้ำทะเลสวยใสมาก ถ้านั่งตรงนี้แล้ว น่าอยู่นะ